สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับการรีวิวเต็มนะครับของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าG นะครับ เรียกได้ว่าเปิดตัวไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเปิดตัวตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เพิ่งมีโอกาสที่จะรีวิวเต็มในวันนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสจับเครื่องบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีเครื่องที่จะไว้รีวิวนะครับ ก็ถือโอกาสดีนะครับ แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องเนี่ยมันก็มีการอัปเดตมาเป็น patch ล่าสุดประจำเดือนกันยายนแล้วนะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ patch ล่าสุดที่เราทดสอบกันในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มรีวิวเต็มนะครับ ผมขอฝากนะครับ กดติดตามเราทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Fanpage Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ ฝากไปกด Subscribe นะครับ กดไลค์หรือกด Follow กันด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มดูรีวิวเต็มกันเลยครับผม เรื่องแรกนะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของบอดี้และการดีไซน์นะครับสำหรับบอดี้ของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นวัสดุที่เป็น Gorilla Glass Victus นะครับซึ่งถือว่าคุณภาพดีที่สุดบนสมาร์ทโฟนณเวลานี้แล้วนะครับรอบข้างเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นกระจกนะครับแต่ว่าก็จะเป็นมาในกระจกแบบด้านนะครับก็ถือว่าสวยงามดีนะครับส่วนในเรื่องของการดีไซน์นะครับก็เป็นดีไซน์ที่ดูดุดันกว่าตอนเป็น Galaxy S ยี่สิบ พอสมควรเลยนะครับสำหรับดีไซน์ก็ถือว่าจับถือแล้วก็ดูดูแมนอะถ้าผู้ชายจับผมก็รู้สึกว่ามันแมนดีนะครับแต่ถ้าผู้หญิงถือก็เป็นสไตล์แบบ cool ๆนะครับเท่ๆนิดนึงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการดีไซน์ ส่วนอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกเลยว่า S ยี่สิบเอ็ด ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆ นั่นก็คือในเรื่องของน้ำหนักนะครับถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะมีขนาดจอที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าการ balance น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับโดยน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด กรัมเท่านั้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเบาใช้ได้เลยทีเดียวครับเรื่องถัดมานะครับเราพูดกันต่อถึงในเรื่องของจอแสดงผลนะครับจอแสดงผลเนี่ยก็มาพร้อมกับจอแสดงผลแบบ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับตัวเครื่องเนี่ยรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับรวมถึงสามารถเร่งความสว่างจอสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย nit นะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับบนสมาร์ทโฟนณเวลานี้นะครับการใช้งานกลางแดดนะครับก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจอจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะว่าคุณภาพจอตัวนี้คือการสู้แสงแดดในเวลากลางวันเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับอีกทั้งนะครับจอตัวนี้นะครับมีการอัปเกรดขึ้นมาจากตอนเป็น Galaxy S ยี่สิบ Ultra นะครับตรงที่จอตัวนี้เป็นจอแบบ แอล ที พี โอ นะครับก็คือจะมีการปรับ Adaptive ตัว Refresh Rate เองอัตโนมัตินะครับตามการใช้งานนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีเนื่องจากมันจะมีการประหยัดแบตมากกว่าเดิมนั่นเองครับผมเรื่องถัดมาเรามาพูดกันต่อถึงในเรื่องของ performance ของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra กันนะครับโดย performance นั้นนะครับสำหรับเครื่องศูนย์ไทยนะครับก็มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับแล้วก็รองรับที่จะเป็น Android 12 นะครับแล้วก็ One ยู ไอ เนี่ยเป็น One ยู ไอ เวอร์ชันสามนะครับแล้วก็เรื่องของ ซี พี ยู นะครับที่ใครหลายๆคนอยากรู้นะครับว่า Samsung Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันแรงแค่ไหนถ้าเทียบกับ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับหรือชิป Apple เอ สิบสี่ Bionic บน iPhone สิบสอง นะครับก็ต้องบอกเลยว่าชิป Exynos เนี่ยก็ถือว่าเอาจริงๆนะมันเป็นชิปเรือธงอะยังไงการใช้งานมันก็คือเรือธงนะครับการใช้งาน ลื่นไหลนะครับในทุกๆแอปนะครับคือแอปทั่วไปเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะกระตุกมันจะร้อนจนค้างนะครับคือตั้งแต่ใช้มาก็ไม่เจอนะครับถามว่าความร้อนตัวเครื่องเนี่ยร้อนไหมก็ก็ร้อนแต่ว่า Snapdragon แปดแปดแปด ร้อนกว่านะครับอันนี้ผมพูดตามตรงนะอ่า Snapdragon แปดแปดแปด ร้อนกว่าตัวนี้อีกนะครับก็ต้องบอกเลยว่า Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยเอาจริงๆก็ทำงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับส่วน Benchmark นะครับ Benchmark ต่างๆนะครับผมก็ทดสอบไว้ให้แล้วนะครับก็ไปดู Benchmark กันครับผม ส่วนเรื่องถัดมาครับก็เป็นในเรื่องของ IG Story นะครับก็ Quality ของ IG Story ก็ได้ประมาณนี้ครับไปดูกัน
ที่ อ๋อสวัสดีค่ะทุกคนชื่อน้องปิมนะคะ ฝากติดตาม ไอ จี ได้นะคะ ที่ real underscore underscore pim นะคะ อย่าลืมมากดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ IG Story ของ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับก็คิดเห็นอย่างไรนะครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่า ไอ จี มันมันดีแค่ไหนเนาะก็ลองพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปรุ่นหนึ่งที่ขายดีของทางฝั่ง Android นะครับ Story ก็ได้คุณภาพประมาณนี้ครับผมส่วนเรื่องของการเล่นเกมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าการเล่นเกมของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra 5G นะครับก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานนะครับ อาร์ วี หกสิบ เอฟ พี เอส เล่นได้สบายนะครับอัดหน้าจอ frame rate ก็ไม่ร่วงนะครับรวมถึง พับจี Mobile นะครับ พับจี Mobile ก็ปรับภาพสุดได้นะครับการเล่นเนี่ยถามว่าลื่นไหมลื่นนะผมคิดว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเล่นไปหลายๆตาเนี่ยด้วยความที่พอเครื่องมันเริ่มมีอุณหภูมิสะสมพอประมาณนึงเนี่ยมันก็จะลด clock speed ลงมาก็อาจจะมี frame rate drop บ้างนะครับแต่โดยภาพรวมเล่นเกมลื่นนะครับแล้วก็เกมอย่าง Genshin Impact นะครับปรับสุดเล่นได้ไหมเล่นได้แป๊บเดียวนะครับพอเครื่องร้อนก็ frame rate drop ก็เป็นปกตินะครับในทุก device นั่นแหละเพราะว่า Genshin Impact ค่อนข้างกินสเปคนะครับผมแนะนำว่าลดกราฟิกภาพลงมาสัก step ถึงสอง step เนี่ยก็จะเล่น Genshin ได้ลื่นขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมก็ไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเขาคือเรือธงนะครับเล่นเกมคือลื่นมากๆนะครับ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี ครับเรื่องถัดมาครับเรามาพูดกันต่อถึงในเรื่องของกล้องนะครับกล้องหลังของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับมาพร้อมกับกล้องหลังที่เป็น Main Sensor นะครับความละเอียดสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับมี laser auto focus นะครับรวมถึงมี โอ ไอ เอส นะครับตัวที่สองคือเลนส์ tele นะครับความละเอียดสิบล้านนะครับมีเลนส์ periscope นะครับความละเอียดสิบล้านแล้วก็เลนส์ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียดสิบสองล้านนะครับก็ในเรื่องของสเปคชุดเลนส์เนี่ยก็ต้องบอกว่านี่คือสเปคชุดเลนส์ที่ดีที่สุดของ Samsung ณวันนี้แล้วนะครับต่อให้ตัว Galaxy ซี โฟร์ หรือ ซี ไฟว์ นะครับ Quality ของกล้องเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสู้ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ได้นะครับจากการใช้งานนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคือด้วยความที่มันเป็นเรือธงนะครับราคาก็สูงนะครับ Quality ของภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับทั้งเวลากลางวันนะครับเวลากลางคืนนะครับ scene optimize ต่างๆทำงานได้ดีนะครับไม่มีหลุดในเรื่องของสีภาพต่างๆนะครับก็ถือว่าจบหลังกล้องได้เลยนะสำหรับผมผมคิดว่า Samsung เนี่ยจูนในเรื่องของสีมาดีนะครับ white balance ทำงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับก็เป็นในเรื่องของเลนส์ซูมนะครับด้วยความที่มันมีเลนส์ periscope มาให้นะครับสามารถซูมได้สูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อย เท่านะครับก็ถามว่า Quality Zoom หนึ่งร้อย เท่าเนี่ยมันมันดีไหมมันชัดไหมก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเราซูมไปไกลๆเนี่ยเราก็เห็นว่าจุดหมายที่เราซูมคืออะไรนะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบได้ภาพชัดขนาดนั้นนะครับผมแนะนำนะว่าซูมสัก ห้าสิบ เท่าหรือ สามสิบ เท่าเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับคือถ้าซูมมากกว่านั้นเนี่ยภาพมันจะค่อนข้างแตกนะครับการถ่ายพระจันทร์ก็ถือว่าถ่ายได้นะครับด้วยความที่ตัวชุดเลนส์เนี่ยมันมี โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้นะครับทำให้ในทุกๆเลนส์ที่เราถ่ายเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเกร็งมือนะครับไม่ได้สั่นไหวมากทำให้เรา control ได้ง่ายในการถ่ายนั่นเองนะครับส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียดสูงสุด สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเป็นกล้องหน้าที่เป็น auto focus ด้วยนะครับการถ่ายภาพจากกล้องหน้าเนี่ยด้วยความที่เป็น auto focus นะครับมันจะ detect วัตถุได้ค่อนข้างใกล้พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ คุณภาพของภาพทำออกมาได้ดีนะครับสีที่เคยเป็นตุ่นๆใน gen ที่แล้วเนี่ยก็ลดลงนะครับไม่ได้บอกว่าไม่เป็นนะแต่คือลดลงจาก gen ที่แล้วนะครับก็ถือว่ากล้องหน้าตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีรวมถึงการสั่นกล้องหน้าก็ดีเช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องของงานวิดีโอนะครับก็ต้องบอกเลยว่ากล้องหลังนะครับถ่ายวิดีโอได้สูงสุด แปด เค แบบ ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส นะครับก็ถามว่า แปด เค เนี่ยใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับก็พูดตามตรงว่าไม่นะครับถ้าคุณเอามาเดินถ่ายนะครับผมบอกเลยว่า แปด เค เนี่ยกันสั่นมันไม่ทำงานนะครับภาพมันจะค่อนข้างมีการสั่นไหวนะครับรวมถึงในเรื่องของการใช้งานจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่า แปด เค มันค่อนข้างเกินความจำเป็นในยุคนี้นะครับคือเหมือนมีมาให้เพื่อเป็นกิมมิคเฉยๆนะครับทีนี้เรามาพูดกันที่ในเรื่องของ โฟร์ เค แล้วกันนะครับการถ่าย โฟร์ เค นะครับสามารถถ่ายได้ทั้ง สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับต้องบอกเลยว่างานวิดีโอ โฟร์ เค ของ Samsung เนี่ยไว้ใจได้นะครับแสงไม่มีวูบวาบนะครับการทำงานนิ่งมากๆในเรื่องของ Stabilizer นะครับแล้วก็ ตัวการชดเชยแสงนะครับ white balance ต่างๆทำงานได้ดีมากๆนะครับรวมถึงการเข้าโฟกัสนะครับคือเข้าโฟกัสได้เนียนมากแล้วก็จับวัตถุได้ติดตลอดเวลานะครับไม่ไม่ไม่มีแบบโฟกัสวืดแต่อย่างใดนะคือต้องบอกเลยว่างานวิดีโอกล้องหลังเนี่ยเชื่อใจได้นะครับด้วยความที่ มันมันมันดีมากอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเอามาเป็นสายแบบ vlogger นะครับก็ต้องบอกเลยว่าก็ดีเช่นเดียวกันเพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยมันคุณภาพสูงแล้วก็สามารถถ่าย โฟร์ เค หกสิบ ได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบมากๆก็คือกล้องหน้าและกล้องหลังมันสามารถสลับวิดีโอในขณะถ่ายได้นะครับอันนี้คือข้อดีมากๆสำหรับคนที่ถ่าย vlog รวมถึงมันจะมีพวกโหมดอ่าพวก Director View พวกนี้มันจะสามารถช่วย Preview ภาพต่างๆนะครับให้เราเห็นได้นะครับว่าถ้าเราใช้เลนส์ Ultra Wide ภาพจะเป็นประมาณนี้นะเลนส์หลักประมาณนี้เลนส์ tele ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือข้อดีของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ที่เขาใส่มาให้ในเรื่องของกล้องนะครับก็ต้องบอกเลยว่า สิบเต็มสิบ นะครับไม่มีอะไรให้หักแน่นอนสำหรับคุณภาพของกล้องของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี ครับส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับมีแบตเตอรี่มาให้อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์นะครับพร้อมอะแดปเตอร์ fast charge ยี่สิบห้า วัตต์นะครับแต่แต่แต่มันไม่แถมมาให้ในกล่องนะครับคุณต้องไปซื้อแยกนะสำหรับอะแดปเตอร์ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับก็ ถ้าถามความคิดเห็นผมนะผมรู้สึกว่ามันก็ควรแถมแหละเอาจริงๆนะครับเราเสียตังราคาขนาดนี้มันควรแถมในความรู้สึกผมนะครับแต่เอาเป็นว่ามันก็ไม่แถมแล้วไงนะเราก็ต้องไปซื้อแยกเอานะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับถามว่าชาร์จเร็วหรือเปล่าก็ต้องบอกเลยว่าก็ถือว่าเบเบในยุคนี้นะครับไม่ได้เร็วอะไรก็ถ้าเทียบกับพวกโทรศัพท์จีนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสู้ไม่ได้นะครับสู้ไม่ได้เลยนะครับชาร์จช้ากว่ามากนะส่วนถามว่าแบตเตอรี่อึดไหมนะครับแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยเอาจริงๆถามว่าอยู่จบวันไหมอยู่จบวันนะครับอยู่จบวันได้ถ้าคุณไม่เล่นเกมนะถ้าคุณเล่นเกมนะครับแบตเตอรี่ก็จะไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะครับก็ต้องเล่นแบบนิดหน่อยพอนะอย่าไปเล่นเยอะนะครับถ้าเล่นเยอะเนี่ยก็คือแบตเตอรี่จะหมดระหว่างวันนะครับด้วยความที่จอมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็จอมันค่อนข้างใหญ่อะแบตเตอรี่มันก็เลยหมดเร็วนิดนึงนะสำหรับผมนะครับผมคิดว่าถ้าไม่เล่นเกมนะอยู่จบวันได้แบบสบายมากๆสำหรับ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี ครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าดีมากๆสำหรับฟังก์ชันของแบตเตอรี่ของ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถทำตัวเองเป็น wireless charge ได้นะครับเพื่อที่จะชาร์จ device อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหูฟังนาฬิกาอะไรพวกนี้นะครับรวมถึงชาร์จให้กับ device เครื่องอื่นก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ชาร์จเร็วอะไรนะคือถ้าเอาไปชาร์จโทรศัพท์เครื่องอื่นเนี่ยผมแนะนำว่ามันแค่แบบเขาเรียกว่าพยุงให้แบตมันแบบพออยู่ได้นะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบจะกะให้ชาร์จให้เต็มนะเพราะว่ามันไม่ได้จ่ายไฟได้เร็วขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดนะแต่ถ้าชาร์จพวกนาฬิกานะครับชาร์จพวก หูฟังนะครับพวกนี้ถือว่าโอเคนะครับชาร์จจนเต็มก็ได้นะครับสำหรับ ฟังก์ชันของ Wireless Charge ที่ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ใส่มาให้นะครับส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆนะครับอย่างการเชื่อมต่อเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยรองรับที่ ห้าจี นะครับก็ใช้งาน ห้าจี ได้ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับทุกค่ายนะครับ ดี แท็ก เอ เอส TrueMove นะครับใช้งาน ห้าจี ได้หมดนะครับบน S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับส่วน WiFi นะครับตัวนี้ก็รองรับ Wi-Fi หก อี นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของโลกนะวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า ทำงานได้เต็ม speed นะครับเน็ต หนึ่งพัน เมกเนี่ยคือซัดไปเกือบเต็ม พัน เมกเลยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าๆคือรับ Wi-Fi ดีกว่า OnePlus เก้า เครื่องผมอีกนะครับตัวนั้นเป็น Snapdragon เนาะก็ตัวนี้รับ Wi-Fi ดีมากนะครับสำหรับ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี ครับ ส่วน จี พี เอส นะครับก็ต้องบอกเลยว่าการทำงานของ จี พี เอส เนี่ยก็ถือว่าปกตินะครับด้วยความที่เป็น Samsung เรือธงเนาะมันก็ทำงาน จี พี เอส ได้ดีใช้ได้ครับผมเรามาถึงในช่วงสรุปนะครับของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี กันนะครับสรุปนะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้สมาร์ทโฟน Samsung นะครับเน้นในเรื่องของจอภาพที่สุดนะครับเน้นในเรื่องของกล้องถ่ายภาพทั้งกล้องหน้ากล้องหลังรวมถึงงานวิดีโอที่สุด S ยี่สิบเอ็ด Ultra คือคำตอบจริงๆนะครับคือกล้องดีมากนะครับก็ไก่ล้านตัว <laughs> คือมันดีจริงๆนะครับแล้วก็คุณภาพต่างๆคือมันใช้งานได้เลยนะครับรวมถึงงานวิดีโอถ้าคุณแบบไม่มีงบประมาณพอที่จะซื้อกล้องซื้อเลนส์นะครับอยากจะเป็น YouTube แบบ vlog ง่ายๆนะครับก็ลอง S ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับผมเพราะว่าการถ่ายโอนไฟล์เข้ากับ Windows เนี่ยมันใช้งานได้สะดวกนะครับเพราะด้วยความที่มันเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะมันก็ทำงานได้ค่อนข้างง่ายนะครับรวมถึงมันจะมีพวก Samsung DeX นะครับในการใช้งานได้อีกนะครับแล้วก็ตัวเครื่องก็รองรับ S Pen ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี นะครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ลองติดต่อศูนย์ Samsung ใกล้บ้านท่านได้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี นี้นะครับก็ถ้าดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะแล้วก็รู้สึกยังไงกับ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็อย่าลืมครับกด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กับ Thamtamjai ด้วยนะครับเราก็ก้าวสู่ หนึ่งหมื่น ซับไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ